เหลืออีกไม่เยอะแล้วครับผม รถจัดแคมเปญราคาพิเศษจาก Ford New Era Sale รามอินทรากมเจ็ด สวัสดีครับผม ผมรันนะครับผมจากช่อง Ford รันตามใจ วันนี้ผมอยู่ที่ Ford New Era รามอินทรากมเจ็ด วันนี้ผมจะมานำเสนอรถจัดแคมเปญราคาพิเศษ ซึ่งเป็นรถรุ่น Ranger นะครับผม รุ่นแรกนะครับจะเป็น Wildtrak เกียร์ออโต้หก สปีดนะครับ รุ่นนี้ลูกค้าเครดิตดี ผมสามารถทำดาวพิเศษให้กับลูกค้าที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ลูกค้าไม่ต้องออกนะครับ ลูกค้าชำระแค่มัดจำป้ายแดง และจดทะเบียนเท่านั้น รุ่นที่สองครับผม จะเป็น Wildtrak ขับเคลื่อนสองล้อ สิบ สปีด สีเหลือง รุ่นนี้พิเศษยังไง หนึ่ง ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า สอง ส่วนลด หนึ่งแสนสามหมื่น บาท รุ่นที่สาม จะเป็น Wildtrak สิบ สปีด ขับเคลื่อนสี่ล้อ รุ่นนี้เราให้ส่วนลดไปเลยครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท รุ่นที่สี่ครับ จะเป็นรถโชว์ รุ่นนี้จะเป็น Ranger เอ็กซ์ แอล เอส Cab เกียร์ออโต้ครับ สีน้ำเงิน คันนี้ให้ส่วนลดไปเลยจุกๆ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ย้ำนะครับ เป็นรถโชว์ไม่ใช่รถเทสนะครับ รุ่นที่ห้า จะเป็นรุ่น Ranger เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ รุ่นนี้จะเป็นแคปสีบรอนเงิน ตัวนี้เป็นรถเทสไดนะครับ คันนี้ส่วนลด สองแสน บาท ย้ำ สองแสน บาท จากราคา เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะครับ ลดไปเลย สองแสน บาท เหลือ ห้าเก้าเก้า นะครับ แต่ข้อดีของคันนี้นะครับ ซึ่งยังไม่ได้จดทะเบียน ถึงจะเป็นรถเทส ยังมีประกันอยู่ ลูกค้าสามารถเข้าศูนย์ได้ ดอกเบี้ยเป็นรถมือหนึ่งนะครับ อยู่ที่ลูกค้าจะดาวเท่าไหร่ผ่อนกี่ปี แต่ว่าส่วนลด สองแสน ลูกค้าสามารถนำไปช่วยดาวได้ หรือว่าจะนำมาลดจากราคาตัวรถก็ได้ รีบหน่อยนะครับ แคมเปญพิเศษที่เราจัดขึ้นมานี้ใกล้จะหมดแล้ว และขอย้ำอีกข้อหนึ่ง ปีใหม่ปีหน้ารถขึ้นราคานะครับ รุ่น Ranger ราคาที่ปรับขึ้น หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รุ่นที่สอง Raptor ปรับ สามหมื่น บาท รุ่นที่สาม Everest ขึ้น สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อสอบถามรถแคมเปญราคาพิเศษได้ที่ช่องฟอร์ดรันตามใจหรือโทรหาผมได้ รัน ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าสาม สองห้าหกเก้า ขอบคุณครับ